ครับผมเรามาดูครับนี่คือพริกขี้หนูสวนที่ฉีดโสมแดงบวกอะมิโน เจ๊บัตรปลูกไว้ทั้งหมดเก้าร้อยต้นนะครับแต่ เก้าร้อยต้นนี่ไม่ใช่เก็บวันละห้าสิบกิโลนะครับ เขาเก็บวันเนี้ยยังไม่รู้สี่แถวเลยครับเก็บไปแล้วครับประมาณเจ็ดสิบกิโลครับนี่คือวางอยู่หลังรถนี่คือตอนนี้คือหกสิบกิโลนะครับเนี่ยดูครับเนี่ยผมไม่ได้โม้นะครับ โสมแดงก็สุดยอดจริงครับนี่ครับหกสิบกิโลแต่อยู่ที่ สวนนี่กำลังเก็บอีกก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อะครับเจ้าของสวนบอกเก็บจนโอ้โหจน จนท้อครับมันดกก็เกิน ดกเหลือเกินถามว่า <laughs> เดี๋ยวต้องคุยอ่า ดกเหลือเกินนี่ดีไหมครับพี่
ดี มันก็ดกดีอ่ะ <chuckles>
<laughs> นี่ครับชัดเจนไหมครับครับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพริกครับ ลองเอ่อเอาไปใช้ได้เลยครับเอาเจ๊บัตรฝากเบอร์หน่อยครับ
ฝากเบอร์
ครับอ่าเบอร์อะไรครับเบอร์ของพี่นะครับ
อ๋อ ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
หนึ่งเก้าสามเก้า
หนึ่งเก้าสามเก้านะครับอ่าโทรหาเจ๊บัตรได้เลยนะครับเจ๊บัตรส่งทั่วไทยนะครับผมครับผมสุดใจสวัสดีครับ